ครับเชิญครับท่านสุนทรครับ
ครับ กราบเรียนประธานวุฒิสภา เรียนท่านประธานคณะกรรมาธิการ ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ และท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน กระผมพลตำรวจตรีสุนทร ขวัญเพ็ชร รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่สอง และในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณา กระบวนการและมาตรการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ ตามที่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการครั้งที่ 3/2567 วันอังคารที่ 8 ตุลาคม 2567 ได้มีมติตั้งคณะอนุกรรมาธิการพิจารณากระบวนการและมาตรการป้องกันและปราบปราม การทุจริตประพฤติมิชอบ ตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพ.ศ. 2562 ข้อ 78 วรรค 2 วงเล็บ 19 ประกอบข้อ 89 วรรค 1 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา ฉบับที่ 5 พ.ศ. 2567 ซึ่งประธานคณะกรรมาธิการกล่าวไปแล้วนั้น คณะอนุกรรมาธิการโดยความเห็นชอบของคณะกรรมาธิการ ได้พิจารณาศึกษาเรื่อง การพัฒนาเครื่องมือการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมไทย โดยได้เชิญผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาสังคม มาให้ข้อมูลข้อเท็จจริง พิจารณาศึกษาเอกสารทางวิชาการของไทยและต่างประเทศ เดินทางไปศึกษาดูงานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ซึ่งคณะอนุกรรมาธิการได้วิเคราะห์สรุปผล และจะทำรายงานพร้อมด้วยข้อเสนอแนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระผมขออนุญาตท่านประธานให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นพดล อินนา ในฐานะรองประธาน คณะอนุกรรมาธิการ หัวหน้าคณะทำงานศึกษาอธิบายรายละเอียดต่อไปขอบคุณครับ
ครับ